สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเหรียญที่กระแสมาแรงมากๆครับวันนี้ผมพบเจอแล้วสำหรับเหรียญนี้นะฮะเรามาดูช่วยกันหน่อยว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับถ้าใช่เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่านะครับเฮดังๆเลยนะครับเหรียญนี้มีราคาสูงแน่นอนครับวันนี้มีสองข้อมูลครับสองเหรียญนะครับที่จะมาฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับไปบอกนะครับเพื่อนๆนักสะสมกันหน่อยว่าเหรียญสองเหรียญนี้นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมและก็ Siam Channel เองถ้าใครมีเรายินดีที่จะประเมินราคาให้นั่นเองครับทุกคนครับขออนุญาตนะครับบอกช่องทางติดต่อกันก่อนนะครับสำหรับช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับในการซื้อขายนะครับใครที่ต้องการขายเหรียญที่เราประกาศรับซื้อเท่านั้นนะครับและก็รับเฉพาะข้อมูลที่มาจาก Siam Channel ช่องนี้เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นี่นะครับมีการทำคลิปแบบโปรโมทกันกระจุยกระจายไปเลยนะครับบางท่านก็ส่งเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มาขอประเมินราคาสูงถึง สี่หมื่น ห้าหมื่น บาทเลยนะครับต้องบอกไว้เลยว่าไม่เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับราคา สี่ ห้าหมื่น เนี่ยไม่ใช่แน่ๆถ้าเกิดเป็นแค่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถ้าไม่มีอะไรพิเศษสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับต้องเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กับ สามสิบสี่ เท่านั้นถึงมีราคานะครับนะครับอย่าลิอาจไปซื้อมาเนี่ยค่ะหรืออาจจะไปเจอช่องมิจฉาชีพอะไรให้หลอกให้ทำใบรับรองรับรองนี่ระวังนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมนะครับระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามีการทำใบรับรองนี่บอกไว้เลยว่าโดนหลอกเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับขออนุญาตสงวนลิขสิทธิ์นะครับประกาศรับซื้อเฉพาะที่รับซื้อเท่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนต้องฟังรายละเอียดดีๆครับผมจะไล่เลียงแต่เหรียญแรกนะครับที่ดูง่ายขายได้จริงครับในส่วนของเหรียญนี้เลยนี่ครับเหรียญที่เรียกกันว่ากาญจนาภิเษกแบบนี้ครับทุกคนครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะนี่ครับที่เขียนว่าห้าสิบสตางค์นี่นะครับถ้าใครมีรุ่นนี้ครับเพื่อนๆครับ Siam Channel ขอแนะนำสักนิดหนึ่งนะให้ท่านสังเกตสักหน่อยหนึ่งได้ไหมก่อนที่นำไปใช้นะครับถ้าเกิดว่าไปเจอเหมือนเหรียญนี้ขายได้ทันทีนะฮะที่แน่ๆมีห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับดูนะครับในส่วนของเหรียญกาญจนาภิเษกห้าสิบสตางค์ที่มีราคาแพงนั้นเป็นอย่างไรครับทุกคนครับเพียงแค่ทุกคนจับเหรียญและหมุนเลยนี่นี่ฮะหมุนกลับลงมาแบบนี้ปรากฏว่าเหรียญของคุณเนี่ย หน้าหลังในกลับกันนะฮะเขาดูกันอย่างไรนักสะสมมือใหม่ดูไม่ออกให้สังเกตตรงนี้นะที่เป็นรูปช้างนี้นะครับจะหันหัวลงแบบนี้นะจะหันหัวลงแบบนี้พอหมุนกลับมาแล้วปรากฏว่าด้านหน้านะครับภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านนี่ตรงขึ้นแบบนี้ครับมีราคาแน่นอนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับด้านหลังกับด้านหน้าจะหันขึ้นทางเดียวกันแต่สำหรับเหรียญนี้แล้วนี่ครับกลับลงมาแบบนี้ครับแบบนี้อย่าเพิ่งใช้นะขายได้จริงๆนะครับเรารับซื้อนะครับนี่ฮะช่องทางติดต่อบอกอีกครั้งหนึ่งสยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้านะฮะติดต่อมาได้เลยใครที่มีเหรียญแรกนะครับเหรียญที่สองนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆส่งมานะครับต้องบอกว่าโอ้โหเนี่ยผมลุ้นจนตัวโก่งเลยนะครับผมขออนุญาตมาถามเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่สำหรับเหรียญนี้ครับขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะครับนี่คือเหรียญนะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้พระเศียรเล็กนะครับฝั่งซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับเหรียญนี้ดูไม่ยากครับแค่คุณพลิกตามที่ Siam Channel บอกเลยครับถ้าใช่และเป็นจริงผมซื้อแน่นอนครับผมให้ข้อมูลแบบนี้ครับสำหรับเหรียญนี้ครับทุกคนสังเกตดูเหรียญนี้ให้ดีครับเพื่อนๆส่งมานะฮะโอ้โหต้องซูมกันหน่อยไหมนะฮะต้องซูมกันหน่อยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่ต้องซูมหน่อยนิดนึงแล้วกันดูข้อมูลกันไปเลยเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับถ้าใช่นี่บอกไว้เลยว่านี่คือมูลค่านะครับมีหลายพันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมี สี่พัน แน่นอนนะฮะสำหรับเหรียญนี้นี่ฮะเพื่อนๆส่งมาพอผมเอามาส่องแล้วเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ คือเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับยืนยันว่าผมซื้อแค่ของแท้เท่านั้นนะครับนะครับถ้ามีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผมซื้อแน่นอนเหรียญนี้ผมประเมินไว้ที่ สี่พัน บาทนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะส่งมานะครับผมเลยส่องดูสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเลยส่องดูสักหน่อยหนึ่งเพราะเหรียญนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามข้อมูลเนี่ยมีผลิตออกมาประมาณนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เหรียญครับเหรียญนี้ใช่หรือไม่ใช่นะฮะผมขออนุญาตส่องนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเวลาถ่ายภาพมาดูเหมือนจริงมากเลยนะครับดูหน่อยนะฮะดูหน่อยนะฮะ ดูให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่เห็นไหมฮะพอจริงๆแล้วเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยมันเหมือนปีห้าหนึ่งมากเลยเห็นไหมฮะ เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มากเลยยืนยันว่าผมซื้อของจริงเท่านั้นนะ นี่ครับเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มากเลยนะครับสังเกตดูนะครับแต่พอผมส่องเข้าไปนี่เพื่อนๆดูนะ พอผมส่องเข้าไปเนี่ยปรากฏว่านี่ครับมันเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ มันมองเห็นได้ว่าเหรียญนี้นั้นนะครับนี่ขออนุญาตนิดนึงอ๋อขออนุญาตนิดนึงกล้องไม่ซูมนะกล้องไม่ซูมนะครับขออนุญาตนิดนึงนี่ฮะพอส่องเข้าไปแล้วมันเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะเพื่อนๆนะ ถ้าใช่นี่นะฮะผมซื้อเลยนะเหรียญนี้นะถ้าใช่ปีห้าหนึ่งนะฮะผมซื้อเลยนะครับในราคา สี่พัน บาทนะสำหรับเหรียญนี้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะพอเรามองอย่างนี้เวลาถ่ายภาพเนี่ยตรงนี้มันเหมือนกลมๆใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเพื่อนๆมือใหม่สังเกตให้ดีนะตัวนี้มันเหมือนกลมๆใช่ไหมครับมันเหมือนกลมๆกับเลขห้าตัวนี้ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วพอเราส่องเข้าไปตรงนี้มันเหมือนเนื้อเกินครับแต่ว่าเนี่ยฮะหางมันยาวมาเป็นเลขสี่เลยผมต้องส่องให้ดูจ่าๆหน่อยนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึงนะลองส่องช่วยกันเพื่อนๆใช่หรือไม่ใช่นะถ้าใช่นี่นะครับผมให้เลย สี่พัน นะสำหรับเหรียญนี้นะแต่สำหรับผมแล้วผมส่องเข้าไปเนี่ยมันดูเหมือนปีสี่หนึ่งอยู่เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ นี่ฮะ นี่ฮะ พอส่องเข้าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนปีสี่หนึ่งเลยครับเพื่อนขออนุญาตนิดนึง นี่ครับนี่ครับเนี่ย นะครับนั่นฮะเห็นไหมฮะพอส่องเข้าไปแล้วมันเป็นปีสี่หนึ่งนะฮะมันเป็นเนื้อเกิน นะครับม้วนมันไม่ได้เป็นม้วนเลขห้านะฮะแต่มันเป็นม้วนของเหมือนเนื้อเกินนะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับนี่ฮะถ้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับถ้าเกิดว่าใครมีของแท้นะครับผมยินดีประเมินราคาให้เลยนะครับเหรียญละ สี่พัน บาทครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะนะครับในส่วนของนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผลิตมานะครับสูงถึงนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เหรียญแต่เรารับซื้อนะครับถ้าใครมีก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับรับแค่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับพระเศียรกลับนะครับกาญจนาภิเษกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาเลยครับ นี่คือช่องทางติดต่อครับสยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แชร์คลิปนี้ไปบอกกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับให้ทราบกันว่า ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยต้องพลิกแผ่นดินหานะครับปี ห้าหนึ่ง กับ ห้าสอง ที่เป็นพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองแบบนี้เท่านั้นนะครับพระเศียรเล็กคือแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ฮะที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ที่รับซื้อถ้าทองแดงเราไม่ประกาศรับซื้อนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าดูข้อมูลมาจากที่อื่นเนี่ยขออนุญาตไม่ประเมินและการตอนนี้มิจฉาชีพใส่กันนัวเลยนะครับนะฮะโปรโมทกันแบบกระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับแต่ว่ามีการทำใบรับรองเกิดขึ้นที่นี่ไม่มีการทำใบรับรองใดๆนะครับช่วยแชร์คลิปนี้ไปหน่อยนะครับที่ Siam Channel ไม่มีการทำใบรับรองในการซื้อขายเด็ดขาดถ้าคุณมีเราประเมินทันทีถ้าไม่ใช่ให้ขออนุญาตอ่านอย่างเดียวสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ